รถจักรยานยนต์สองคันเนี่ยมีปัญหากันบนท้องถนนนะคะคันหนึ่งมาสามคนพ่อแม่ลูกขับตัดหน้ามอเตอร์ไซค์คันที่เขามีกล้องไอ้คันที่โดนตัดหน้าก็บีบแตรเตือนไปแต่ปรากฏว่าทางฝั่งนั้นเหมือนอ่อนไหวเสียงแตรค่ะคุณผู้ชมตามปาดอีกรอบหนึ่งเพื่อดักหลังจากนั้นลงจากรถมาทำร้ายร่างกายรถคันติดกล้องและทำร้ายร่างกายต่อหน้าเด็กที่ยืนเห็นเหตุการณ์อยู่ค่ะ
ทำไม ทำไมเรื่องของมึงเจ้ากูไม่กลัวหรอกกูเป็นทหาร ตัวตัวไม่ ไม่ต้องถ่ายหรอกลูกมึงไอ้สุเทพอ่ะ ไอ้เลิฟเลิฟ เอาไง ทำไมมีปัญหาอะไรบ้างรูปหล่อเอาไง เอาไง
อ้าวต่อยก่อนนะ
ฮะ เอาไง จะหนีไปไหนนักเลงไม่เหรอตัวตัวดิจอดดิ
ให้คุณนักเลงก่อนไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอย่าเก่งกูไม่กลัวหรอกกล้องอ่ะกล้องมึงอ่ะถ่ายเลยกูไม่กลัวหรอก
เปิดหน้าดิ
เออ นี่เดี๋ยวไปคุยกันได้ตำรวจอะกูคุยง่าย
โอเค
นี่มึงดูกูใครทหาร
รถจักรยานยนต์เนี่ยคันที่ด่าเขาสามคนพ่อแม่ลูกนะคะลูกเนี่ยอยู่ตรงกลางใส่หมวกกันน็อกสีฟ้าตอนแรกขับขี่มาบนถนนวิภาวดีรังสิตแล้วหลังจากนั้นไปปาดหน้ารถมอเตอร์ไซค์คันที่ติดกล้องคันที่ติดกล้องก็เลยบีบแตรเตือนไปค่ะหลังจากนั้นก็เลยมีปัญหาขับตีคู่แล้วก็ด่ากันมาตลอดทางปรากฏว่าคนที่หัวร้อนก็คือคนที่เป็นพ่อคันที่มาสามคนพ่อแม่ลูกอะค่ะชูของลับให้ระหว่างทางแล้วก็ปาดคืนต่อว่าคันที่ติดกล้องอ้างว่าตัวเองเป็นทหารไม่กลัวหรอกมาเดจะถีบให้ล้มเลยคุณผู้ชมคะเมียเขาอะตอนแรกห้ามนะเพราะว่าลูกอะเริ่มร้องกระจองงอแงเหมือนกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เรื่องมันไม่จบตรงวิภาวดีค่ะเพราะปรากฏว่าเหมือนขับไล่ตีคู่กันไปรถคันติดกล้องเนี่ยพอขับไปถึงแถวแถวจรัญสนิทวงศ์เจ็ดสิบสี่ถูกรถของคันสามคนพ่อแม่ลูกขับมาปาดดักแล้วหลังจากนั้นคนที่เป็นพ่อหัวร้อนทีเนี้ยลงมาจากรถได้เอามือกดเข้าไปที่ใบหน้าแล้วก็ไล่ต่อยรถคันที่ติดกล้องจนกระทั่งรถคันที่ติดกล้องจนมุมไปไหนไม่ได้เพราะทางซ้ายก็ติดเก๋งขาวจะไปทางขวาชายรายนี้ก็ดักเอาไว้
จะเอาอะไร เกี่ยวกูไม่อยากจะทำกูล้มไม่เหรอ
คุณมาเบียดทำไมอ่ะ
ฮะมึงจอดมึงจอด
อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง
มึงจอด มึงจอดไป ไปดูน้องมึงจอดมึงจอดมึงจอด มึงอย่าหนีมึงลงมาคุย
อย่าไปยุ่งกับผม
มึงลงมาคุย ฮะ มึงลงมาคุย
อย่ามายุ่งกับผม
มึงลงมาคุย มึงลงมาคุย มึงเฉียวกูทำไม แล้วมึงหนีกูทำไม ฮะทำไมไม่จอดอ่ะ
คุยกับพี่
มึงอย่าอ้างว่ามึงมีกล้อง
พี่โมโหมากแบบไม่สนลูกสนเมียแล้วแล้วเชื่อไหม เด็กตกใจมากเด็กคือลูกของชายหัวร้อนนะคะน้องหมวกกันน็อกฟ้า
โอ้
ร้องไห้จนกระทั่งต้องอุ้มปลอบกันเอาไว้แบบนี้เลยค่ะแล้วคนที่เป็นคู่กรณีเขาที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์คันติดกล้องอ่ะต้องร้องขอชีวิตเลยผมขอโทษพี่อย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกับผมแล้วทำเอาคนในรถเก๋งขาวเดือดร้อนไปด้วยเพราะว่าตอนมีเรื่องการมอเตอร์ไซค์มันไปเบียดกับเก๋งขาว
ดูดิ โอ
เก๋งขาวมีรอยบุบนะคะจะขับออกก็ขับไม่ได้
้ โอ้ถ้าถ้าพี่เป็นเก๋งขาวเนี่ยต้องให้ประกันไปเอาผิดกับไอ้คนมอเตอร์ไซค์หัวร้อนด้วยนะเพราะรถเราไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
ทุกคนพยายามที่จะเข้าห้ามแล้วก็ระงับเหตุนะคะเชื่อไหมว่าคนที่จอดมอเตอร์ไซค์แถวนั้นนะคะคือเห็นเหตุการณ์แล้วก็ลงมาใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆจับทั้งสองฝ่ายแยกย้ายกันไปนะคะแล้วก็ให้รถของทั้งสองฝั่งเนี่ยไปแอบข้างทางมีประกันก็เรียกประกันมาคุยกันคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์สองคันนี้ที่ทะเลาะกันกลายเป็นว่ารถเก๋งสีขาวที่อยู่ข้างๆทางที่เราเห็นนะคะเสียหายไปด้วยเพราะว่าตอนที่มีเรื่องกันมอเตอร์ไซค์มันไปเบียดพิงเข้ากับรถเก๋งรถเก๋งมีรอย
ดูดิ
ส่วนตัวผู้เสียหายเองก็พยายามจะขอโทษคนก่อเหตุนะให้คนก่อเหตุอารมณ์เย็นลงเย็นลง ส่วนเขาหัวร้อนจนลืมลูกลืมเมียไปเลยอะค่ะ
อืม โอ้โห
หลังจากนั้นคนแถวนั้นเห็นเด็กร้องไห้ก็พยายามจะอุ้มเด็กปลอบใจเด็กเพราะเด็กอยู่ในอาการตกใจมากคือเด็กตกใจตั้งแต่มีเรื่องกันรอบแรกตรงวิภาวดีแล้วอะ
โอ้
เพราะว่าพ่อเขาหัวร้อนพอมามีเรื่องกันอีกครั้งหนึ่งถึงขั้นทำร้ายร่างกายต่อยกันตรงจรัญสนิทวงศ์เด็กก็ร้องไห้ใหญ่เลยค่ะทีนี้หลังจากนั้นคลิปมันก็ตัดไปแต่เหตุการณ์นี้
โอ้โห
จากเสียงแตรแป๊ดเดียวเท่านั้นแหละ
โอ้
มีเรื่องโมโหตั้งแต่วิภาวดีหัวยังร้อนยาวมาจนถึงจรัญสนิทวงศ์เจ็ดสิบสี่
มันไกลมากเลยนะจากวิภาวดี่อ่ะมาถึงจรัญสนิทวงศ์อ่ะ
ใช แล้วชายคนที่หัวร้อนน่ะคุณพี่คุณพี่มากับลูกกับเมียนะลูกยังเล็กอยู่เลย
โอ้ ใช่
ลูกตกใจและเห็นพฤติกรรมความรุนแรงของคนเป็นพ่อทั้งหมด
โอ้โหแล้วเก๋งขาวยังป้ายแดงอยู่เลยกวาง
อืมเสียงข่าวก็เดือดร้อนไปด้วยเลยค่ะ
โอ้โหนี่คือต้อง ต้องดำเนินคดีใช้เขตนั้นถ้ามันร้อนได้ขนาดนี้
อืม